ครับ มื้อนี้มาใส่มองเด้อครับนี่ อยู่สวนโฮมฮักครับ นี่เจ้าของเพิ่นครับนี่ บ่าวเอ
สวัสดีครับผม
<laughs>
เดี๋ยว
นี่แหละครับ
พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการหาปลาเนาะ
ใส่มอง โอ้ วิถีบ้านเฮาเนาะ
ครับ
วิถีบ้านๆเฮา
ปลากับปลาเลี้ยง
<laughs>
น้ำกับน้ำตื้นๆ ถ้าเบิ่งมันสิหมานบ่
เลี้ยงไว้ดิปลานี่
แม่นครับ ปลาเลี้ยงกับปลาตะเพียน
ใหญ่สุดนี่ใส่เท่าไหร่นี่ ถึงโลบ่
บ่ครับ ประมาณ 5 ตัวโล
โอ้
ยางใส่ไปโลนึงบ่ เฮ้ย เฮ้ย ติดแล้ว
น่ะ ติดแล้ว โอ้ หมานขนาดเลยนี่
โอ้
<laughs> โอ้ หมานหมานครับนี่ ใส่มอง
มองน้ำตื้นครับ
พอแล้ว ติดแล้วนะ ติดแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวบ่าวพงเพิ่นก็สิลงไปงมทั้งข้างๆ นี่ครับนี่ บ่าวพงลงงมเอาทั้งข้าง
ลงมาปลดปลาครับ
บ่ไหว บ่ไหว น่ะ ติดแล้ว เห็นบ่เนี่ย
ยังบ่สร้างบ่
ติดแล้ว ติดหญ้าแล้ว
ดึงมองขึ้นมาตู้เพื่อมาเห็นปลาติดได้นะ สระกับพอดีเนาะ บ่อน้ำก็บ่ลึก ก็ประมาณงานหนึ่งเนาะ สระนี่เนาะ
งานกว่าๆ เกือบ 2 งาน
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้กินเองเนาะ
แม่นครับ แต่ขายพร้อม
อยากกินยามใดก็ใส่มองเอา นี่ครับ บ้านสวนครับนี่ โอ้ เขาก็ยังงามเลยนี่ ต้นเขาเพิ่น เป็นนาดำครับนี่ ในนาเพิ่นก็เลี้ยงปลาไว้นำ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเลยครับนี่ เงียบสงบ บรรยากาศดีๆ เลยครับนี่
เฮ้ย ปกติบ่าวเกษตรเราใส่ไปฮอดไสวะ
ข้างขอบสระเพิ่นก็ปลูกพวกฝรั่งเข้าไว้ครับนี่ กำลังออกดอก กำลังออกหมากอยู่ครับนี่
ต้องได้แนวจวด สมองจั่งไหลลื่น
นี่ครับ ต้นเขา โอ้ย แตกกอยังงามเลยครับนี่ โอ้ เขาหน้าดำเลยครับนี่เบิ่ง โอ้ แตกกอยังใหญ่เลยนี่ครับ พื้นที่หน่อยๆเองครับ นี่ก็ได้ เขาก็ประมาณงานหนึ่งครับ เพิ่นดำไว้นี่ เขียวเลย ปุ๋ยก็ยังบ่ได้ใส่แล้ววะ
มันงามปลาครับ
เฮ็ดอินทรีย์บ่
ครับ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดนาอินทรีย์เด้อครับนี่
นาไม่ไถไม่ใส่ปุ๋ย
โอ้
ทดลองทำ
ไถเราก็บ่ไถครับนี่
เพราะว่ามันบ่มีทางให้รถลงครับ ล้อมกระเบื้องหมด <laughs> บ่มีทางให้รถลง เลยบ่ไถ
โอ้ เอาแบบง่ายๆเลยเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะ ประหยัดต้นทุนเนาะ
แม่นครับ ลองเบิ่งคืออาจารย์นั่น อาจารย์กิต อาจารย์กิตอิหยัง ธนกิจ พงษ์เกษมชูวงศ์ ที่เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนา
อ๋อ
ทำนาไม่ไถไม่ใส่ปุ๋ย เลี้ยงปลาในนาข้าว
เอายกขึ้นมาเบิ่งตู้ปลาหยังน่ะ คือดิ้นแฮงแท้
โอ้ย ปลาสลิด
โอ้ ปลาสลิด
สลิดคางดำ
โอ้ นู่น ตะเพียนอีกครับกู